สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกๆท่านนะคะ พบกันเป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้นะคะ เราอยากมาแบ่งปันสินค้าเยอะๆให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วงไหนมีสินค้าเยอะเราก็แบ่งปันเยอะช่วงไหนที่มีสินค้าน้อยเราก็ขยับเข้ามานะคะ วันนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้วรดาจะลงเป็นผ้าคลุมไหล่ใหญ่พิเศษ และผ้าพันคอเล็กให้ท่านนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้พร้อมส่งให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ทุกอย่างมีจริงพร้อมขายเราไม่ได้โกหกพ่อแม่พี่น้องนะคะ ขายด้วยความจริงใจและซื่อสัตย์สินค้าของเราบอกแบบไหนขายแบบนั้น ชื่อของผ้าแบบไหนขายแบบนั้นนะคะ โอเค เพื่อให้พ่อแม่ได้สินค้างามๆเราจะสตาร์ทเลยนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ใหญ่พิเศษ AA พรีเมียมเนื้อนิ่มสีตะโกนะคะวรดาจะจัดโปรให้ท่านเป็นลายสายฝนและลายสไลด์น้ำตกนะคะผืนละ 500 บาทเท่านั้นจากผืน 779 แล้วให้ท่าน 500 บาทมีอยู่ 2 ผืนนะคะ ตอนนี้ 2 ผืน ถ้าท่านอยากได้เยอะก็ทักมาก่อนวรดาจะตรวจเช็คสินค้าให้อีกครั้งไม้แบบนี้นะคะ เรียกว่าสไลด์นะคะ สวยมากเห็นไหมคะ ให้ท่านเพียง 500 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลย สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ วันนี้เราก็มาแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ number 1นะคะพ่อแม่พี่น้องเป็นผ้าสี่ตะกอเนื้อสวยงามมาก รับรองท่านจะได้สินค้าถูกอกถูกใจแน่นอนนะคะ เพราะวรดาเอาสินค้าดีมีคุณภาพมาขายนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพสินค้าไม่ได้ตกเกรดนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ถ้าท่านจะเอาไปตัดเสื้อคลุมก็ได้หนึ่งตัว ถ้าท่านจะไปตัดชุดแสกก็ได้ ตัดชุดแสกลงทางนี้สวยงามมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ ลงทางนี้สไลด์ลงไปแบบนี้งามมากนะคะ เราให้เพียง 500 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ 500 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วมีผืนนี้อีกนะคะ ผืนนี้เป็นสายฝนสวยต้นตำรับนะคะ เอกลักษณ์เลยนะคะ ต้นตำรับเอกลักษณ์แล้วก็ให้ท่านนะคะ 500 บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ เราให้ท่าน 500 บาทนะคะ แบ่งปันท่านสุดๆ วันนี้ของทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายของทุกอย่างเรามีพร้อมแบ่งปันให้ท่านเลย วันนี้เรามีของมาขาย วันนี้เรามีของมานำเสนอให้ท่านสวยๆงามๆนะคะ เพียงผืนละ 500 บาทจาก 7999 นะคะ เราให้ 500 บาทนะคะ เป็นลายสายฝนดูสักคะ ดูสี ดูสี ดูเอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะ งามแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ เรายกให้ท่านเพียงผืนละ 500 บาทนะคะ แล้วเราจะมายกเป็นผ้าครามคลุมไหล่ใหญ่พิเศษ AA พรีเมียมเหมือนกันคือรุ่นนี้ ราคาเต็ม 999 เราให้ท่านเพียง 580 จะยกให้ท่านต่อไปเลยนะคะ ผ้ารุ่นนี้เป็นครามสีตะกอแน่นอนสีสวยสีงามสีเข้ม เราก็แบ่งปันให้ท่าน 580 รุ่นนี้นะคะ จัดรายการให้เลย 580 ถ้าท่านเอากล่องก็ 600 บาทพร้อม 1 ชุดนะคะ จริงๆ แล้วกล่อง 35 บาทเป็น 615 บาท แต่เรายกจัดโปรให้ท่านเพียงชุดละ 600 บาทนะคะ หากท่านใดอยากได้กล่องก็จัดไปให้เลย ถ้าท่านไม่เอากล่องวรดาก็ใส่ถุงผ้านะคะอ๋อถุงแก้วค่ะ ถุงแก้วพร้อมโลโก้ผ้าครามแท้ให้ท่านฟรีอยู่แล้วนะคะ โอเค อันนี้ number 3สวยค่ะ พื้นใหญ่งามมากนะคะ เราก็ให้ท่าน 580 นะคะ ยิ่งสวยนะคะ สีม่วงนะคะ ยิ่งงาม แล้วก็แบ่งปันจัดโปรให้ท่าน 580 เหมือนกันนะคะ สินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างมีแท้แน่นอน มีแท้สุดๆเลยนะคะ สุดๆ เราจะขายของด้วยความซื่อสัตย์และตรงปกทุกชิ้นทุกอันเลยนะคะ สวยทั้งใหญ่ทั้งยาว ถ้าท่านใดอยากเอาไปตัดชุดแสกยิ่งสวยนะคะ เนี่ยยิ่งงามเลยนะคะหรูมากเลยนะคะนี่หรูสีนี้สวยมาก เมื่อปีก่อนวรดาเคยตัดตัวนี้นะคะ ฝากเพื่อนสวยสวยตัดเป็นชุดเดทยาวแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ สวยจริงๆค่ะ สีนี้งามเงาวับเลยนะคะ ตัวนี้ต่อนะคะ อันนี้เป็นผ้าคามสีเข้มนะคะคามเข้มสกลนครของเรานะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านเหมือนกันนะคะ 580 ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าไม่ได้มีตลอดนะคะ สินค้างามๆแบบนี้บางทีก็หมดบางทีก็ขายหน้าร้านนะคะ เราก็แบ่งปันจัดโปรให้ท่านเพียง 580 นะคะ แบ่งปันกันนะคะ สินค้าทุกอย่างบางครั้งก็มาไม่พอ บางครั้งก็มาไม่ทันนะคะ เราก็แล้วแต่ที่ชอบท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนมาที่หลังก็ดูคลิปอื่นไปเรื่อยๆ สินค้ามีตลอดนะคะ เราให้ท่านเพียง 580 ค่ะ มาอีกพื้นนี้เป็นหมี่ใหญ่โบราณมากเลยนะคะหมี่ใหญ่โบราณสวยงามสุดๆนะคะ สวยงามสุดๆ แบ่งปันท่านเลยนะคะ หากท่านใดสนใจท่านดูท่านชมนะคะ งามอลังการจากราคาเต็ม 999 นะคะ เราให้ท่าน 580 เท่านั้นสุดๆไปเลยนะคะ สุดๆไปเลยแบ่งปันทุกคนนะคะ เพื่อได้ท่านไปฝากไปต้อนให้ลูกให้หลานหรือลูกหลานฝากคุณตาคุณยายได้ คุณตาก็ใช้ได้นะคะ ใช้ห่มบางคนอย่าหัวเราะ <laughs> ผู้ชายจะไปใส่ยังไงไม่ใช่ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ ผู้ชายก็ใส่ผ้าไทยยิ่งดีนะคะ เป็นเสน่ห์ของคนไทยเรานะคะ โอเค ดูลายของเขาสิคะสวยค่ะ นี้ด้วยนะคะ ผืนนี้ก็สวยโอเค สีเหลืองนะคะ สีเหลืองทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างนะคะ เดี๋ยวคุณแม่มาวันพฤหัสนะคะวรดาถ้ายังไม่มีใครเอาวรดาจะไปตัดเสื้อคลุมมาขายสวยลายนี้งามมาก ตัดเสื้อคลุมทรงกิโมโนนะคะกิโมโนหรือเปล่านี่แหละ <laughs> ทรงญี่ปุ่นนะคะมาขายสวยค่ะตัวนี้ เวลาเราตัดเสื้อนะคะ มันจะเป็นช่วงนี้เป็นแถบลงมาแบบเนี้ย นี่ค่ะ สวยค่ะ เวลาตัดเสื้อแถบตัวนี้จะลงมาเป็นขอบสวยค่ะ เราก็ให้ท่าน 580 นะคะ number 7 นะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าสินค้ามีจริงพร้อมขายพร้อมส่ง ให้ท่านแน่นอนนะคะ แน่นอนสินค้าเรางาม ท่านใดเข้ามาก็รีบดูนะคะ ว่าท่านอยากได้พื้นไหนลายไหนนะคะ งามแต้แน่นอนนะคะ สวยค่ะ ดูลายของเขาสวยนะคะ มีลายนี้ด้วยนะคะ ลายนกยูงนี้เราให้พิเศษจริงๆ ลายนกยูงไม่ได้ต้องเกินกันตั้ง50 บาทนะคะ แต่วรดาก็ แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องลำ นกยูงลำแพนนะคะ สวยใหญ่กว้างนะคะ ทั้งสวยทั้งใหญ่ทั้งกว้างวรดาก็ให้ท่าน580นะคะ ทุกท่านคะท่านใดอยากได้สินค้าสวยๆงามๆก็ติดตามดูช่องวรดาผ้าครามช่อง YouTube นะคะ เพจก็มี Facebook ก็มีนะคะ แต่จะดูทางนี้จะละเอียดกว่า เพราะทางอื่นวรดาก็ไม่ได้อธิบายลงมากมาย แต่ถ้าท่านใดสนใจอยากได้ก็ทักมาเลยนะคะ ก็ลองสินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืนค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามจริงๆ แล้วก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ งาม งามสวยจัดโปรให้เลยนะคะ สุดๆเลย580นะคะ580นะคะ number 9เนาะ number 9สวยสุดซึ้งนางสาวไทย number one นะคะ number one นะคะ ให้เพียง580นะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างนะคะ ลายนี้สวยตัดกางเกงก็ได้นะคะ ลายนี้ตัดเป็นกางเกงเอวสมอกก็ได้ ตัดเสื้อคลุมก็โอเคนะคะ สวยงามค่ะ มาอีกนะคะ number 10นะคะ ตัวนี้ number 10สีนี้ก็สวย สีก็นี้ก็สวยเหมาะสำหรับตัดเสื้อคลุมได้งามมากเลยนะคะ แบ่งปันท่านไปเลยนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ580ลายนี้ก็เหมาะค่ะ ตัดเสื้อคลุมก็สวยนะคะ ลายนี้ไม่ตัดเอาไปคลุมโชว์ก็ยิ่งงามนะคะ เห็นไหมคะลายของเขาพิเศษ number 10 580นะคะแม่ๆจ๋าท่านใดสนใจรีบเลยนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเนาะด่วนจีไปรษณีย์จ๋ามาเลยค่ะ มาเลยค่ะ สินค้ามีจริงพร้อมขายแน่นอนชัดเจนค่ะ เห็นไหมคะลายสวยงามมาก อันนี้เป็น number 11 พื้นสุดท้ายในคลิปนี้คือผ้าพื้นใหญ่นะคะ ต่อไปจะเป็นผ้าพันคอนะคะวรดามีลายใหม่ๆมาเดี๋ยวจะมายกให้ท่าน สวยสุดซึ้งนางสาวไทยสวยจริงๆนะคะ ให้ท่าน พิเศษเลย 1 2 3 4 5 580 นะคะ 580 นะคะ เราพิเศษสุดๆไปเลย 580 นะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน แบ่งปันท่านสุดๆไปเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมซื้อไว้เลยนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วบางครั้งสินค้าไม่มีช่วงนี้ก็ยังสินค้ามาไม่ทันนะคะ เพราะว่าเกี่ยวข้าวเนาะเกี่ยวข้าวผู้ใหญ่ที่เกี่ยวเก่งวันละ600คนที่ไม่ถนัดงานคือ400ทุกคนก็หันไปเกี่ยวข้าวนะคะ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะ ทุกคนก็หันหน้าหันหลังไปเอาเงินทางไหนที่ได้เยอะกว่าก็หันไปนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องงามมากนะคะ580 number 11 ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ นะคะ เรามาต่อเป็นผ้าพันคอเล็กนะคะ เมื่อวานวันเสาร์วรดาก็ได้มาเยอะมาต่อสตาร์ทให้ท่านนะคะ ผ้าพันคอตัวนี้ราคา 350 แต่วรดายังจัดโปรให้ท่านอยู่ราคาเดิม 220 บาทนะคะ 220 บาท ลายสวยงามแท้แน่นอนนะคะ เราจะสตาร์ทท่านเริ่มเบอร์ 1 ใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นผ้าพันคอ ท่านดูลายนะคะ สี่ตะกอสวยงามมาก ท่านดูดีๆนะคะ สวยจริงๆ เป็นงานละเอียดทำยากมาก มี 2 ผืนนะคะ วรดาก็ให้ท่าน 220 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ ลายนี้มี 2 ผืนนะคะ มี 2 ผืนเพิ่งมาเมื่อวานนะคะ วรดาก็เลยมายกให้ท่านเลยนะคะ ยกจัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ 220 จากราคา 350 บาท ผ้าครามสี่ตะกอแน่นอนนะคะ จัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ เรามาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นสายฝน อันนี้ก็มีหลายผืนนะคะ ตอนนี้มีหลายผืน วรดาจะยกให้ท่านอย่างลายละผืนเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ ผ้าสี่ตะกอแน่นอนชัดเจนสวย ซื้อฝากซื้อต้อนได้สบายมากเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน พร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเราไม่มีสินค้าตกค้างนะคะ มีแต่สินค้าผ้าใหม่แน่นอน เรามาจัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ งามมากนะคะ งามมากจริงๆนะคะ เราก็แบ่งปันท่านนะคะ นี่เป็นผืนที่ 2 นะคะ ผืนที่ 2 เนี่ยค่ะ ก็มีหลายผืนนะคะ ท่านอยากได้กี่ผืนทักมาได้นะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ 220 บาทนะคะ 220 บาทสุดๆไปเลยนะคะ แบ่งปันท่านเลยนะ 220 บาทค่ะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ เป็นผ้าพันคอสี่ตะกอทุกผืนเลยนะคะ ลายนี้ก็สวยค่ะ มาแบ่งปันท่านเต็มที่เหมือนกันนี่ค่ะ สินค้าของเราทุกอย่างโอเค งามชัดเจนนะคะ จัดให้ท่านเพียง 220 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ เราจะแบ่งปันสินค้างามๆให้ท่านอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ โดนจีไปรษณีย์จ๋านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วรดาจะยกผ้าเซลล์นะคะ ผ้าเซลล์ให้ท่านถูกๆนะคะพรุ่งนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยพันคอ ลายงามเป็นผ้าครามแท้สกลนครสี่ตะกอเลยนะคะ ชัดเจนนะคะ สี่ตะกอ
ไปเบ้ แล้วแหละ
สวยงามค่ะ แบ่งปันท่านสุดๆค่ะ สินค้าเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นมีขายมีแท้แน่นอน สีครามเข้มสวย สีนี้ยิ่งงามนะคะ เป็นสี่ตะกอลายลูกแก้วเลยนะคะ พื้นนี้ก็สวยค่ะ ลายสายฝนนะคะ ลายฟันปลาเห็นไหมคะ ฟันปลาผสมสายฝนนะคะ ดูเชิงดูลายงามมากนะคะ ดูเนื้อผ้านิ่มมากๆ เราก็ให้ท่านเพียง 220 จากราคาเต็ม 350 220 เท่านั้นเองนะคะ แบ่งปันท่านสุดๆไปเลยค่ะ มาอีกนะคะ ตัวนี้เป็นสีเข้ม สีร้วน เรียกว่าสีร้วนนะคะ ครามสีตะกอสีร้วนนะคะ นี่เห็นไหมคะ บางคนก็ชอบสีล้วนใส่สบายง่ายๆ งามมาก แบ่งปันท่านนะคะ ในราคาพิเศษ 220 บาทนะคะ สีล้วนก็งามเรียบร้อยค่ะ มาอีกสีนี้นะคะ สวยสุดเลย งามมาก สีตะกอชัดเจนนะคะ number 9ค่ะ แบ่งปันท่าน สุดเต็มที่นะคะ 220 บาทนะจ๊ะ สวยๆ งามๆ สุดๆ เลยนะคะ ลายนี้ก็สวย ลายนี้เป็นคราม ครามน้ำทะเล คำว่าครามน้ำทะเลสีเขาจะออกมาจืดนิดหน่อยนะคะ เห็นไหม ออกมุมฟ้าๆ อ่อนๆ นะคะ สวยนะคะ สวยมาก number 10นะคะ แบ่งปันท่านสุดๆ ไปเลย number 10นะคะ number 11ค่ะ เราจะยกให้ท่านจนสะใจเลย ให้ท่านได้ทุกลายเลยนะคะ สวยจริงๆ ให้ท่านได้ทุกลายเลยนะคะ เราจะยกให้เต็มที่เลยทุกลายไปเลยนะคะ เราก็แบ่งปันท่านไปเลย number 11นะคะ เต็มที่ไปเลยนะคะ ตัวนี้ number 12 ลายฟันปลานะคะ กับเมื่อสักครู่ แต่ตัวนี้ไม่มีสายฝนท่านต้องสังเกตดู ลายฟันปลาเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่มีสายฝนนะคะ สีเรียบตามขอบตามริมนะคะ จะแตกต่างกันท่านสังเกตดูแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น number 12นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋าสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ เราจะจัดสรรให้ท่านมีแต่อันสวยๆงามๆเท่านั้นเลยนะคะ นี่เราทำหันโต๊ะโค้งออกมาเลยได้ใช้เนื้อที่นะคะ แล้วมาตัวนี้นะคะ ผืนสุดท้ายคือสกอตนะคะ หายากมาก สกอตตัวนี้จริงๆ บางคนขาย 350 ไม่ลด เพราะสินค้าตัวนี้หายากมาก แต่วรดาก็มาแบ่งปันท่านนะคะ 220 เหมือนเดิมนะคะ นัมเบอร์ 13 เลขสวยงาม แบ่งปัน นัมเบอร์ 13 นะคะ แบ่งปันเลยจ้า 220 ค่ะ โอเค พ่อแม่พี่น้องคะ แบ่งปันท่านสุดๆ ไปเลยนะคะ ในช่วงนี้คลิปนี้หรือคลิปก่อนๆ ถ้าพ่อแม่พี่น้องต้องการอันไหนก็ทักทายมานะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเรามีพร้อมแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน แล้วพร้อมส่งถึงหน้าบ้าน ขอให้ท่านดูท่านชม ท่านอยากได้อันไหนก็ทักทายมานะคะ วรดาก็พยายามทำให้ดีที่สุดในสินค้าของเราที่นำเสนอไปให้ตรงหน้าปก ให้ชัดเจน พูดก็ให้ชัด แต่ให้ท่านฟังอีก บางครั้งวรดาอาจจะพูดแบบลิ้นพันกันบ้างนะคะ ก็ขอให้ท่านรีเทิร์นดูเอานะคะ เพราะเป็นวิดีโอนะคะ ไม่ได้เป็นไลฟ์สด เป็นวิดีโอ ท่านสามารถดู 10 รอบ 100 รอบก็ได้นะคะ แต่ให้ท่านจำ EP ที่เท่าไหร่ที่ท่านดู เพราะตอนนี้เป็น EP 2,000 กว่าแล้วนะคะ วรดาก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาที่อุดหนุนสินค้าตลอดนะคะ อุดหนุนและเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจวรดานะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ